ข้อที่ 61 นะครับ จงใช้ตารางต่อไปนี้เพื่อตอบคำถาม ก็ตารางให้รูปมาเนาะประมาณนี้ ทีนี้โจทย์ถามว่ารูปที่ 4 จะมีสามเหลี่ยมรวมกันทั้งหมดกี่รูป ก็คือรูปที่ 4 รูปนี้เนาะ ผมขี้เกียจวาดรูปอะ ตอนนี้เราจะรู้เป็นรูปที่ 4 จริงๆตรงนี้ ก็มาดู ถ้าหากว่าเสียเวลาวาดรูปตรงนี้ก็อาจจะใช้เวลานานนิดนึง แต่ก็อาจจะได้คำตอบ แต่ว่ามันมีวิธีที่ดีกว่านั้นเนาะ คือ เราต้องมานั่งไล่ดูว่าตัวเลขมันเพิ่มขึ้นยังไง ก็คือโจทย์อยากรู้ว่าตรงเนี้ยมันคือเท่าไหร่เนาะ ก็คือสามเหลี่ยมรวม ก็คือสามเหลี่ยมทั้งหมด จากรูปที่ 1 ไปรูปที่2อ่ะ มันเพิ่มขึ้นมา 3 แล้วจากรูปที่ 2 มารูปที่ 3อ่ะ มันก็เพิ่มขึ้นมา 9 เนาะ 9 ทีนี้จากรูปที่ 3 มารูปที่ 4 มันควรเพิ่มขึ้นมาเท่าไหร่ อันนี้ถ้าเราดูเนาะ มันก็คือ 3 กำลัง 1 มันก็คือ 3 กำลัง 1 นั่นเอง ส่วน 9 9 คืออะไร 3 กำลัง 2 ทีนี้ตรงนี้ก็ควรเป็นอะไร ตรงนี้ก็คือควรบวกมาอีก 27 เนาะ บวกมาเพิ่มมาอีก 27 หรือก็คือ 3 ยกกำลัง 3 นั่นเอง ก็คือ 13 บวกเพิ่มมาอีก 27 จะเป็น 40 นะครับ ดังนั้นรูปที่ 4 จะมีรูปภาพ จะมีจำนวนสามเหลี่ยมรวมกันทั้งหมด 40 รูป ตอบข้อคอควายครับผม